มาทางนี้แล้วเดี๋ยวยายมาชี้ให้ดู
ไม่ได้ซูมมาใช่ไหมพี่เจน
ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วล่ะ
อ๋อมาตอนคืน
ตอนมาเป็นยังไงนะครับพายุ
นั่นทั้งกับสีแม่ไปต้อยเอา แต่ว่านั่นไม่มูใดมันพอดี อันนี้อยู่กับหมีตะไหน
ถ้ามีคนนอน
ใส่แม่พวกคงให้คงน้ำเนาะ
อ่ะ
แล้วก็วันนี้มาเป็นกำลังใจให้นะครับถึงแม้บ้านเรือเราจะเสียหาย
อ๋อนี่รวมกันแล้วก็ร้อย
ร้อยสิบเก้าสามอำเภอ
ขอเรียนว่า เหตุการณ์วาตภัยพายุฤดูถึงแม้จะมีภารกิจสำคัญวันนี้ท่าน ได้ ได้เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องร้อยสิบสามท่านและกระเบื้องแปดสิบสองแผ่นนะฮะรวมสามหมู่บ้านฮะบ้านหนองแวงหมู่สี่หมู่สิบหก
เดี๋ยวเราทำมาสำรวจก่อนให้มันสำรวจของทางจังหวัด ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็
แต่เสียงไม่ค่อยดีเป็นบัตรนะคะแต่ก็ว่าไม่เป็นไรกระชากก่อน แล้วก็กระชากเอามาคืนแล้ววัน
กล้องด้วยค่ะ กล้องนะคะหนึ่ง
ห้าคนนะครับ
เอาไปใส่เป็นประโยชน์
ครับหมู่ที่สิบเจ็ด ยี่สิบหกคนนะครับ ทาง หัวหน้าส่วนนะครับ ตอนนี้เหลือกี่คนครับขอกลับเลยนะครับ
ไม่น้อยไม่ใช่
หมู่ที่สิบหก
สิบเจ็ดหมดหรือยัง
ใครเจ้าของบ้าน โอ้หลายแผ่นนี่ แล้วปอพอจะเอามาให้พอเลยเนี่ยสังกะสีไปด้วย โอ้
จ้า
สังกะสีเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เก่าค่ะ
ไม่เก่าเหรอแสดงว่าต่อตะปูไม่ดี เดี๋ยวพาก็เดี๋ยวพัฒนาสังคมเขามีตังค์มาให้อีก